สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 จำกัด จดทะเบียนครั้งแรกเมื่อวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2530 เลขทะเบียนสหกรณ์ที่ กปท 85/11257 จำนวนสมาชิกแรกตั้ง 542 คน จำนวนทุนแรกตั้ง 43,360 บาท โดยได้ตั้งสำนักงานอยู่บริเวณอาคารกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 และเมื่อปีพุทธศักราช 2531 ได้ก่อตั้งอาคารสำนักงาน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิก จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2562 คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 55/2562 ได้พิจารณาผลการดำเนินงานตั้งแต่ก่อตั้งสหกรณ์จนถึงปัจจุบันได้มีผลกำไรเพิ่มขึ้นทุกปี มีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้น และเพื่อให้สหกรณ์มีพื้นที่เพื่อบริการสมาชิก หรืออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกในด้านต่างๆ โดยมีมติเห็นชอบก่อสร้างอาคารสำนักงานสหกรณ์หลังใหม่ เพื่อรองรับจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้น โดยผ่านการอนุมัติเห็นชอบจากที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2562 เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 และพิธีเปิดอาคารสำนักงานสหกรณ์เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ปัจจุบันอาคารสำนักงานตั้งอยู่ในพื้นที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 ถนนชยางกูล ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์ 34000 และสามารถติดต่อได้ 5 ช่องทางดังนี้ โทรศัพท์หมายเลข 045 313 534 เว็บไซต์สหกรณ์ www.saving22.net อีเมล cooptcd22@hotmail.com แอปพลิเคชัน Line แอปพลิเคชัน Messenger ของ Facebook ปัจจุบันมีการบริหารงานโดยคณะกรรมการชุดที่ 57 ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ สหกรณ์มั่นคง ดำรงธรรมาภิบาล กิจการสู่มาตรฐาน ผลงานการบริหารงานที่ผ่านมา สหกรณ์ได้รับการประเมินผลธรรมาภิบาลในการบริหารองค์กรในระดับดีมาก และได้รับการพัฒนาเพื่อยกระดับสหกรณ์สู่ความเข้มแข็งเป็นสหกรณ์ชั้นหนึ่ง และรางวัลล่าสุด สหกรณ์ได้รับรางวัลชนะเลิศสหกรณ์ดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีพุทธศักราช 2564 สนับสนุนการปฏิบัติงานต้นสังกัดของสมาชิก 1. ดำเนินการตามมาตรการที่นายทะเบียนสั่งการในการช่วยเหลือสมาชิกในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ทุกประเภท จากเดิมร้อยละ 6.9 ต่อปี เป็นร้อยละ 6.75 ต่อปี 2. การดำเนินการตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการแก้ปัญหาหนี้สินให้กับข้าราชการตำรวจที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์โดยการพักชำระเงินต้นอัตโนมัติให้แก่สมาชิกเป็นเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน 2564 3. การช่วยเหลือสมาชิกตามมติที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินการในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 3.1 ด้านการช่วยเหลือภายในหน่วย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้แก่สมาชิกและครอบครัว โครงการแจกถุงปันยิ้ม โครงการมอบเงินขวัญถุงแก่สมาชิกผู้เกษียณอายุราชการ โครงการมอบเงินทุนการศึกษาแก่บุตรสมาชิก โครงการส่งเสริมอาชีพแก่สมาชิก มอบเงินช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบภัยพิบัติ สวัสดิการเยี่ยมป่วยสมาชิก คู่สมรส บุตร อายุไม่เกิน 25 ปี รายละ 1,000 บาท ไม่เกิน 3 ครั้งต่อปี สวัสดิการจัดการศพเบื้องต้นสมาชิก 15,000 บาท คู่สมรส 10,000 บาท บุตร บิดา มารดา 5,000 บาท 3.2 ด้านการช่วยเหลือหน่วยงานภายนอก โครงการตรวจเยี่ยม และมอบถุงปันยิ้มแก่ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานปฏิบัติการของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 โครงการตรวจเยี่ยมและมอบถุงปันยิ้มให้แก่ข้าราชการตำรวจกองกำกับการ 3 กองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน โครงการมอบสิ่งจำเป็นทางการแพทย์และอาหารแห้งสำหรับบุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจณโรงพยาบาลสนาม เช่น โรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร อำเภอพิบูลมังสาหาร โรงพยาบาลตระการพืชผล อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ให้การสนับสนุนอาหารกล่องสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับข้าราชการตำรวจและประชาชนทั่วไป ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาแก่นักเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ผ่านกรมส่งเสริมสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี